ฮะ มีเด็กขโมย มีขโมยขนมมาหนึ่งอัตรา ฮะ
Oreos.
แล้วเปิดกล่องได้ด้วยเหรอคะ หนูเปิดกล่องเองได้ด้วยเหรอคะ จ้ะอ๋อจ้ะจ้ะโอเค เปิดกล่องเองได้จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้าจ้ะจ้ะ ขโมยขนมแม่ไม่ได้อนุญาต พี่ๆเขาจะกินขนมเขายังต้องขอก่อนนะคะ ใช่ค่ะ เขาต้องขออนุญาตก่อนค่ะ ว่าน้ำตาลเกินหรือยัง น้ำตาลกินเยอะหรือเปล่า กินเยอะไม่ดีกับสุขภาพค่ะ แล้วหนูขโมยกินอย่างนี้เลยเหรอคะ ฮะแล้วจะกินทั้งห่อเลยเหรอคะ ฮะ เนี่ยแล้วอะไรเนี่ยเล่นอะไรไว้นักหนาคะเนี่ย ฮะเบบี เอาหนีไปเลยลูก ดูดิ เอามาเก็บ จ้า เอาไปเก็บค่ะ ให้นินาค่ะ ให้นินา ให้นินา ลูกเขาโอ้เก่งมากเลยค่ะ เก่งจังเลย
You can get it back.
เก่งจังเลยค่ะ เย้
ขออันนึงนะ
โอเคเดี๋ยวมันมีไปหลังบ้านก่อนนะคะ โอเคไหมคะ มีไปหลังบ้านก่อนนะคะ <laughs> อากาศร้อนค่ะ ไปจ่ออยู่ตรงหน้า <laughs> เครื่องปรับอากาศจิ๋วของเรา จะช่วยได้เยอะนะลูกเนาะ ก็ทำให้เย็นทั้งบ้านได้เหมือนกันนะตัวแค่เนี้ย แล้วติดตั้งง่ายด้วยติดตั้งกันเองทำกันเองทุกอย่าง เก่งเกินใช่ไหมเก่งเกินทำกันเองทุกอย่าง ปล่อยท่อระบายอากาศออกไปโอ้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 โยกใหญ่ เรื่องเรามันสนุกมากเลยเหรอลูกมันเย็นเหรอคะ เออ ดีที่ว่าตรงนั้นตะแกรงมันถี่ค่ะ ตะแกรงมันเล็กเขาเอานิ้วแหย่ลงไปไม่ได้ค่ะ <laughs> ดูสองคนนี้ค่ะ เขากำลังเล่นกัน พี่นินาจับน้องแต่งหน้า เขานึกสนุกกันอยากลองแต่งหน้ากันดูค่ะ พี่เนธั่นจะสวยกว่าพี่นินาก็วันนี้แหละค่ะ
Stop! Don't touch me.
<laughs> พี่เนธั่นจะสวยกว่าพี่นินาก็วันนี้เฮ้ยเหมือนอยู่นะ เป็นพระเอกลิเกได้เลยนะเนี่ย
นี่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะคลิปนี้แม่ผึ้งขอยกให้น้องเนธั่นเราเป็นพระเอก หรือว่าจะเป็นนางเอกดีวะ <laughs> เดี๋ยวยังมีกิจกรรมอื่นๆที่อาจจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะไปกับพวกเรางั้นตามไปชมกันค่ะ ไปไห ไหนกันคะ ไปไหนกันคะเดี๋ยวบอกแม่ซีใครรู้บ้าง What time are you going?
The tower house.
Yeah, to do what?
Spaghetti.
Spaghetti, mommy just cook it. That's right. That's the first thing we're gonna do. After that, what we going to do next?
Mama play.
Play what? We gonna get in the pool, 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 pool.
Yeah,
Gonna swim, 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 swim.
pool. Yes.
Mommy gonna get in the hot tub, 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 tub.
At 90 something degrees. Are you crazy?
ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พวกเรานะคะกำลังจะไปว่ายน้ำที่สระใหญ่ค่ะปกติเล่นหลังบ้านมันน้อยเนาะ <laughs> พี่นินาบอกว่าดำน้ำไม่ได้คุณแม่คะหนูจะว่ายน้ำก็ว่ายไปไม่ได้ไกลเขาก็อยากจะออกกำลังกายบ้างเนาะแล้วก็อยากไปสนุกกับสระว่ายน้ำจริงๆก็ได้เลยค่ะแม่ผึ้งจัดให้ค่ะพากันไปสนุกสนาน แล้วเดี๋ยวในคลิปมีความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็กๆกันค่ะมาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือบ้านน้องแจงเนาะแล้วก็น้องทาร่าค่ะซึ่งเป็นเพื่อนซีกันกับน้องบอท่านของเราเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันเนาะไปทำบุญไปไหนๆไปขึ้นเรืออะไรก็เนี่ยค่ะก็คบกันอยู่ประมาณนี้นะคะ <laughs> เป็นเพื่อนที่สนิทแล้วก็อยู่บ้านใกล้กันก็เลยรักกันตลอดเลยค่ะ
ลูกเหรอฮะ จี้เลยเหรอคะเอาโยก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  baby จ้า จ้าจ้า เนธั่นได้ไหมลูกหนูระวังด้วยนะครับ จ้า จ้าจ้าจ้า <laughs> ดูนะบางทีน้องเอาขาขึ้นมานะครับลูก <laughs>
จริงๆน่าจะมีเชือกเนาะแล้วให้พี่มัน
ลากเนาะเออ
โอเคครับ
<laughs>
แล้วว่าเธอลูกเสียแตกแล้วว่า
Watan, are you okay? Nice. Baby. Baby.
เห็นเด็กๆเล่นน้ำกันสนุกสนานโหชุ่มฉ่ำหัวใจแม่จังเลยค่ะท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะคลิปนี้แม่ผึ้งบอกแล้วว่ายกให้พี่เนธั่นของเราเป็นพระเอกได้จริงๆเพราะว่าน้องเขามีน้ำใจน้องเขาคอยดูแลแล้วก็สอนน้องว่ายน้ำด้วยนะคะเขาอบอุ่นเลยค่ะและแม่ผึ้งนะคะโชคดีที่ลูกทั้ง4เนี่ยก็จะว่าไปก็มีดวงตาที่ มีเสน่ห์อยู่นะเนาะท่านผู้ชมว่าไหมคะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงรบกวนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันบ้างเนาะว่า ชอบดวงตาน้องปันสุข ชอบอะไรของพี่เนธั่นหรือว่าท่านผู้ชมมีอะไรจะแนะนำทักท้วงติติงอะไรก็ยินดีน้อมรับทุกคำแนะนำเลยนะคะส่วนคลิปนี้ก็คงเป็นภาพบรรยากาศประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าแม่ผึ้งอยากตั้งกล้องแล้วก็จะมาเล่าพูดคุยให้ฟังในเรื่องของวันนั้นเนาะที่ไป ICU แล้วห้องฉุกเฉินค่ะ ว่าบรรยากาศในห้องมันทำไมมันถึงทำให้แม่ผึ้งแบบ มันเป็นภาพที่เฮ้ยไม่ได้แล้วชีวิตฉันต้องดีขึ้นให้ได้มันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มัน กระตุกต่อมความสำเร็จอะค่ะคือเหมือนกับเฮ้ยถ้าชีวิตยังอยู่อย่างนี้ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตสักทีลูกๆแม่จะต้องลำบากต่อไปแม่ผึ้งก็เลยรู้สึกฮึดสู้ฮึดอะค่ะอะไรที่เราทำไม่ได้เราก็ต้องทำให้ได้อะไรที่เรารู้สึกว่ามันยากเราก็ต้องทำให้มันง่ายเพราะว่าเราทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมันก็จะต้องง่ายขึ้นเปลี่ยนแปลงชีวิตสักวันละ 1% 2% ไปเรื่อยๆก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นไปในที่สุดนะคะขอส่งพลังบวกถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้สมบูรณ์แข็งแรงแล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ